หาวยัง ฉุนอะไรเนี่ย ไป โห เมื่อกี้ห้าหาวตั้งหลายหนมาม้าจับโทรศัพท์ไม่ทัน ไหนหาวอีกทีสิ หาวอีกทีก่อน ไปแล้วเมื่อกี้หาวเสียงดังเลยลืม หาวยังหาวยัง เดี๋ยวมาถ่ายนกก่อน นกเหลือกี่ตัวแล้วเอา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ต้นนี้เหลือ11ต้นนี้เหลือ11แล้ววันนี้ลูกถ่ายที่คะ11แล้วนะคะ ต้นนี้12ตัวเดียว ต้นนี้13อ้าวทั้ง3ต้นนี้มี13ตัว13ตัวทั้งหมด13ตัว ตอนนี้มี13ตัว